สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้มาอัปเดตหน่อยละกันนะทุกคนมาอัปเดตกันหน่อยในกิจกรรมงวดนี้มีรวย Lucky True Link นะทุกคนสำหรับตรงนี้ก็ลองไปเล่นดูได้นะทุกคนบอกไว้ก่อนนะครับ กิจกรรมแต่ละกิจกรรมกิจกรรมนี้มีความเสี่ยงนะทุกคนเพื่อนๆนะทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมในการลงทุนนั่นเองนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะเลขที่สุ่มได้สองตัวท้ายจะเป็นการสุ่มเลขหวยรัฐบาลนะทุกคนงวดที่แล้วออกแปดเก้าใช่ไหมงวดนี้งวดวันที่สิบหกนะทุกคนก็จะออกตามนี้เลยจะ อิงตามหลักนะทุกคนเลขท้ายสองตัวของเลขหวยรัฐบาลนะทุกคนสำหรับตัวนี้งวดที่แล้วแปดเก้าใช่ไหมงวดนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะทุกคนเพื่อนๆก็ทายเล่นลองดูแล้วกันตรงนี้จะได้รับรางวัลสิบเท่านะทุกคนของเงินที่เพื่อนๆลงไปนั่นเองสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเขาบอกว่าทายฟรีว่ะทุกคนเอาเลขไหนดีทุกคนอ่ะเอาเลขไหนเอามาลองทายดูซิเอา หนึ่งสามหรือเปล่าเอาสองเอ้ยมันจะออกไหมวะทุกคนผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเอาเก้าสามแล้วกันเอาเก้าสามนะทุกคนเอาเก้าสามอ่ะกดทายฟรี ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเอาเดี๋ยวผมใส่ไปสิบบาทลองดูแล้วกันนะทุกคนหวังว่าเลขท้ายสองตัววันที่สิบหกนะทุกคนผมจะทายถูกนะ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะนี่พวกนี้ก็เป็นคนที่ทายนะอ่ะเก้าสามแล้วกันเอาสักเท่าไหร่ดีเอาสักยี่สิบบาทอ่ะเอาสักยี่สิบบาทนะรางวัลที่เราทายถูกนะรางวัลที่ทายถูกก็จะได้รับอยู่ที่ สองร้อยบาทนั่นเองรางวัลที่เราจะทายถูกอ่ะทำทางทำการกดคลิกทายนะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการโอนนะทุกคนโอนเข้าเบอร์นะทุกคนโอนเข้าเบอร์จำนวนยี่สิบบาทนะจะแก้ไขได้ไหมเอาสักสิบบาทก็พอแล้วทุกคนอ่ะเอาสักสิบบาทก็พอแล้วนะอ่ะทำการกดโอนเงินอ่ะทำการกด โอนเงินตอนนี้นะทุกคนเพื่อจะทายเลขเก้าสามอ่ะตอนนี้นะครับผมได้ทำการโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนได้ทำการโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูว่าเลขชุดหวยของเราจะเป็นยังไงนะทุกคนสังเกตดูนี่ ขอบคุณที่ร่วมสนุกกับ ทรูมันนี่ Wallet นะทุกคนรอผลออกนะทุกคนวันที่สิบเจ็ดมกราคมเวลาหนึ่งทุ่ม ผ่านแคมเปญนี้นะฮะทุกคนแล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่หน้าหลักของเรากันดีกว่าอ่านี่จะเจอแบบนี้นะ เขาจะเขียนบอกว่าอะไรดีอะทุกคนนี่นี่นี่เขาเขียนบอกว่า เลขท้ายสองตัวเก้าสามได้ทุกคนถ้าเราทายถูกนะนี่สังเกตดูถ้าเราทายถูกนะจะได้รับเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนั่นเองจะได้รับเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทหรือคุณสามารถทายเลขใหม่ได้อีกหนึ่งครั้งคนละหนึ่งสิทธิ์ระบบจะยึดเลขจำนวนเงินที่ทายครั้งล่าสุดนั่นเองก็สามารถเปลี่ยนอีกได้นั่นแหละนะอ่ะเดี๋ยวเราทายใหม่ละกันทายใหม่ สำหรับใครที่จะทายใหม่เนี่ยทุกคนก็สามารถทายเลขกันได้นั่นเองนะทุกคนสามารถทายเลขกันได้ผมก็เอาแค่นี้แหละนะทุกคนน่าจะสามารถทายเลขได้หนึ่งสิทธิ์หรือเปล่าทุกคนคนละหนึ่งสิทธิ์ระบบจะยึดเลขเฮ้ยแสดงว่าเราทายได้หนึ่งครั้งนะทุกคนทายได้หนึ่งครั้งเท่านั้นโอ้โหทำไมน้อยจังเนี่ยทุกคนโอนเงินรับเงินคืนทันทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยอดเงินโอนโอนแล้วรับเงินคืนทันทีตรงนี้ก็น่าจะเป็นเลขท้ายที่เราเล่นพอแค่นี้แหละนะเราเล่นแค่สิบบาทก็พอเราไม่โลภอ่ะทุกคนตรงนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันลองพิจารณาดูแล้วกันนะตรงนี้จะยึดอิงตามหลัก เลขหวยรัฐบาลเนี่ยทุกคนก็รอดูวันที่สิบหกนะรอดูวันที่สิบหกเลขท้ายสองตัวจะออกอะไรก็ต้องรอติดตามนั่นเองนะ สำหรับใครที่จะทำหลักการเล่นก็ประมาณนี้เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดช่วงหนึ่งทุ่มเฮ้ยวันที่สิบหกดิเออเดี๋ยวมาอัปเดตให้ละกันว่าจะเลขออกไหนนะทุกคนว่าจะเลขออกตัวไหนกันแน่เลขท้ายสองตัวมารอลุ้นเก้าสามจะออกไหมเก้าสามจะออกไหมตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นนะเกมทุกเกมมีความเสี่ยงกิจกรรมทุกกิจกรรมมีความเสี่ยงเพื่อนๆลองพิจารณาดูละกันว่าเกมนี้คุ้มกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณาดูละกันนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมงวดนี้มีรวยนะก็ลองไปหาเล่นดูได้พิจารณาดูดีๆว่ามันคุ้มกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ